สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำคลิปกันนะคะ มาเลยค่ะ วันนี้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่สอนทำคลิปหมายถึง วันนี้นะคะ เราจะมาสอนใช้ แอปนี้ ไม่ใช่ หมายถึงสอนใช้หมายถึงสอนเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อคลิปที่เราเอาไปลง YouTube ด้วยแอป YouTube Studio นะคะเราจะสอนเลยค่ะ มาเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้วยแอปนี้ค่ะ กดไปเลยนะคะ กดไปเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ มากันเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนคำอธิบายด้วยนะคะ เปลี่ยนชื่อด้วย เปลี่ยนชื่อคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้เราตั้งเวลาไว้นะคะ นี่ค่ะ ตั้งไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนได้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ ไม่ใช่คำอธิบาย เปลี่ยนดีกว่าค่ะ มา นี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้แอปนี้กันเลยค่ะ เราก็จะใช้เปลี่ยนคลิปนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ให้กดตรงนี้นะคะ ชื่อก็ อ๋อ ชื่อก็ให้เปลี่ยนตรงนี้เลยค่ะ วิธีดาวน์โหลดเพลง วี ลง YouTube แล้วถ้าเกิดใครอยากเพิ่มคำบรรยายนะคะ ก็ให้ใส่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็อยากเปลี่ยนค่ะ นี่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากตั้งค่า อุ้ย ถ้าเกิดเราอยากตั้งค่า สาธารณะค่ะ ให้กดตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สมมติใครอยากเปลี่ยนนะคะ มีสามอย่าง เราทำเป็นสาธารณะค่ะ ซึ่งตอนแรกก็ทำอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดวิดีโอนี้จะสร้างมาเพื่อเด็กหรือเพื่อผู้ใหญ่นะคะ หรือเด็กนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนก็ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งวิดีโอนะ เราไม่ได้จะเปลี่ยนนะคะ เด็กหรือผู้ใหญ่อะ แต่ถ้าใครอยากเพิ่มลง playlist นะคะ ก็ให้ ก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ playlist นี้เลยค่ะ ซึ่งเราอยากเพิ่มค่ะ วิธีสองตัดต่อคลิปด้วยมือถือดีกว่า หลังจากเพิ่มคลิปเสกนะคะ ให้เรากดคำนี้เลยค่ะ เสกซิ่ง คำนี้นะคะ ตัวเลือกเพิ่มเติม ใครอยากทำตัวเลือกเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มแท็ก เพิ่มแท็กนะคะ ไอตัวเพิ่มแท็กตัวนะ ใครอยากเพิ่มนะคะ ก็เพิ่มไปได้เลยค่ะ ซึ่งเราอยากเพิ่มนะคะ สอง โร เพลง ทุย นี่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใคร อยากเปลี่ยนเป็นบันเทิงหรืออะไรก็ให้กดตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเราไม่อยากเปลี่ยนเลยนะคะ ให้เปลี่ยนดีกว่าการศึกษา แล้วถ้าใครอยากเปลี่ยนใบอนุญาตนะคะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนใบอนุญาต ก็ให้กดตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สมมุติใครอยากเปลี่ยนว่า อุ้ย ว่า เนี่ยก็ให้กดค่ะ แต่เราไม่เปลี่ยน ใช้อันเดิม แสดงความคิดเห็นทั้งหมด ใครอยากเปลี่ยนนะคะ ก็ ให้กดตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเราไม่อยากเปลี่ยน ยอดนิยมจากเรียง เราจะเปลี่ยน ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็ ยอดนิยมนะคะ ก็ให้ กดตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเราไม่อยากเปลี่ยน แล้วถ้าเกิด ว่าใคร แสดงผู้จะแสดงจำนวนผู้ชมที่กดชอบและไม่ชอบวิดีโอนี้ เราไม่เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ แล้วใครอยากลบออกนะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลยค่ะ แต่เราไม่ลบนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ ให้ กดตรงบันทึกเลยนะคะตัวบันทึกนี้เลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว นี่ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลยค่ะ บันทึก เราก็จะบันทึกลงไปค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากออกก็นี่เลยค่ะ อุ๊ย ใครอยากออกก็นี่เลย หรือถ้าเกิดว่าอยาก ทำสามสิ่งนี้ก็นี่เลยนะคะ สมมุติว่าเราอยาก เปลี่ยน นะคะ สมมติเราอยาก เปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้นะคะ ก็ให้กดตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเลยค่ะ เราจะเลือกดูนะคะ เราก็จะเปลี่ยน สมมุติเรา นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดตัวเลือกเลยค่ะ ตัวเลือกนะคะ ก็กดเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดใคร อยากบันทึกก็บันทึกเลยนะคะ แต่เราไม่บันทึกค่ะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย